ต่อมาชาวอริยกะซึ่งมีอารยธรรมที่เหนือกว่าอยู่ทางตอนเหนือเนี่ยก็เข้ามาลุกลานนะครับ สวัสดีครับพบกับวิชาพุทธประวัติซึ่งเป็นวิชาที่อยู่ในหลักสูตรของนักธรรมชั้นตรีนะครับ วิชาพุทธประวัตินั้นเป็นวิชาที่เราควรจะศึกษาตั้งแต่แรกๆเพราะว่าเป็นวิชาที่กล่าวถึงความเป็นมาของพระพุทธเจ้านะครับซึ่งเราจะได้ ศึกษาเล่าเรียนกัน ในเวลาต่อจากนี้ครับ พุทธประวัตินั้นเนี่ยจะแบ่งเป็นกาลหรือว่าช่วงเวลาได้ ห้าการหรือว่าห้าช่วงเวลาครับ การที่หนึ่ง เรียกว่าปุริมการ ก็จะเริ่มตั้งแต่ ถิ่นกำเนิดถึงตรัสรู้นะครับ สอง ปฐมโพธิการ จะเริ่มตั้งแต่ สั่งสอน ถึงได้สาวกที่สำคัญและส่งสาวกไปประกาศพระศาสนา สาม ครับมัชฌิมโพธิการ ก็ตั้งแต่ทำพุทธกิจในแคว้นมคธชนบท ถึงเสด็จโกศลชนบทเป็นต้นครับ สี่ ปัจฉิมโพธิการ จะเริ่มตั้งแต่ ปลงพระชนมายุสังขารถึงปรินิพพาน และก็ห้าครับอัปปลการ ตั้งแต่การถวายพระเพลิงถึงการทำสังคายนาพระธรรมวินัยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการแบ่งพุทธประวัติออกเป็นการหรือว่าช่วงเวลาทั้งห้าเนี่ยก็จะทำให้เกิดความสะดวกในการศึกษาในการทำความเข้าใจนะครับเป็นช่วงๆไปเพราะว่าวิชาพุทธประวัติเนี่ยจะเป็นวิชาที่พูดถึงเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของพระพุทธเจ้าแล้วก็ มีสาวก บ้างเป็นบางส่วนนะครับ มาถึงประโยชน์ของการเรียนวิชานี้ครับวิชาพุทธประวัติ ประโยชน์อย่างแรกเลยนะครับได้ศรัทธาและปสาทะ ศรัทธาก็คือความเชื่อปสาทะคือความเลื่อมใสครับ ประการที่สอง ได้ทราบพระประวัติของพระองค์พระองค์ในที่นี้ก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองครับประการที่สาม ได้ทราบพระจริยวัตรการประพฤติปฏิบัติของพระองค์ครับประการที่สี่ได้ทิฏฐานุคติคือแบบแผนที่ดีงามและประการที่ห้าครับ สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติและก็ปรับปรุงชีวิตของตนเองได้เป็นอย่างดีทีเดียว นี่คือประโยชน์ของการเรียนพุทธประวัติครับ ทีนี้มาดูประโยชน์ในอีกแง่หนึ่งครับการศึกษาพุทธประวัติหรือเรื่องราวความเป็นไปของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ย มีคติในการศึกษาอยู่สามทางครับ หนึ่งคือทางตำนาน สองคือทางอภินิหาร สามก็คือทางธรรมปฏิบัติ ในทางตำนานเนี่ยก็จะทำให้เราได้ทราบเรื่องราว ของพระพุทธเจ้าว่ามีความเป็นมาอย่างไร ในทางอภินิหารก็จะทำให้เห็นวิธีการแสดงธรรม ให้เหมาะแก่อุปนิสัยของแต่ละบุคคล เราได้เห็นเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ได้ทราบถึงความอัศจรรย์ในพุทธานุภาพ แล้วก็จะทำให้เกิดความเลื่อมใสในการปฏิบัติ และทางธรรมปฏิบัติก็จะทำให้ทราบข้อปฏิบัติ และก็เหตุผลที่เป็นจริงโดยละเอียดอย่างถ่องแท้ การศึกษาพุทธประวัตินั้นก็ทำให้เกิดประโยชน์สองประการอย่างนี้ครับ ในด้านการศึกษาทำให้ทราบถึงความเป็นมาของพระพุทธเจ้า ในด้านการปฏิบัติก็ทำให้ได้แนวทางในการดำเนินชีวิตของพระพุทธเจ้านะที่เรียกว่าพุทธจริยา แล้วก็ เป็นปฏิปทานำความสุขความเจริญมาให้แก่บุคคลตามสมควรแก่การปฏิบัตินั่นเอง นี่ก็เป็นประโยชน์ของการเรียนพุทธประวัติครับ มาเริ่มที่ปุริมการนะครับ ปริเฉทที่หนึ่งจะกล่าวถึงชมพูทวีปและประชาชนครับ จากแผนที่นะครับ ชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย ในปัจจุบัน ซึ่งตั้งอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หรือทิศพายัพของประเทศไทยนะครับ ในแผนที่ประเทศไทยเราอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเทศอินเดียในปัจจุบัน แต่ว่าปัจจุบันนี้ ดินแดนชมพูทวีปเนี่ยครอบคลุมไปที่ประเทศเหล่านี้ครับ อินเดีย ปากีสถาน เนปาล แล้วก็บังคลาเทศ ประชาชนในชมพูทวีปนะครับ ยุคนั้นก็จะมีอยู่สองพวก พวกแรกเขาเรียกว่าพวกถิ่นเดิมเนี่ยเป็นพวกที่ชื่อว่ามิลขะ ส่วนพวกที่ยกมาภายหลังจากทางด้านเหนือเรียกว่าอริยกะ คือเป็นอย่างนี้ครับ เดิมทีนะครับ ดินแดนชมพูทวีปมีสองส่วนคือส่วนกลาง แล้วก็ ส่วนรอบนอก ส่วนกลางเนี่ยเดิมเป็นของชาวมิลขะ ซึ่งอยู่ถิ่นเดิมอยู่แล้ว ต่อมาชาวอริยกะ ซึ่งมีอารยธรรมที่เหนือกว่า อยู่ทางตอนเหนือเนี่ยก็เข้ามาลุกลานนะครับ มีความ สามารถมีความเชี่ยวชาญในด้านการรบ ก็มาลุกไล่ล่าอาณานิคม ทำให้พวกมิลขะเนี่ยไปอยู่ แถบนอกแทนนะครับ ภายหลังเนี่ย ชาวมิลขะนะครับ ก็อยู่ภายนอก ชาวมิลขะนะครับ ส่วนอริยกะก็มายึดแผ่นดินภายในตรงกลางนี้ เพราะฉะนั้นชมพูทวีปในยุคนั้นเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองเขตแดนสองจังหวัดใหญ่ๆ ซึ่งภายในนะครับก็จะเรียกว่า มัชฌิมชนบท หรือว่ามัชฌิมชนบท หรือว่า เมืองที่อยู่ตรงกลางนั่นเอง ถ้าบ้านนะถ้าในสมัยนี้ก็คือเมืองหลวงนั่นเอง ส่วนภายนอกเนี่ยปัจจันตชนบท ก็คือประเทศที่อยู่รอบนอก นะครับ หรือว่าจะเรียกว่าปัจจันตประเทศก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของประชาชนมีอยู่สองพวกครับ พวกเดิมคือพวกมิลขะ นะอยู่ที่ตอนกลางอยู่ก่อน แต่ภายหลังมีชาวอริยกะนะ หรือว่าชาวอริยกะเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งชาวเรียกว่าชาวอารยันนะครับ อารยัน นะครับ ภายหลังชาวอารยันหรือว่าอริยกะเนี่ยก็มาลุกไล่นะทำให้มิลขะต้องไปอยู่เขตที่เรียกว่าเขตภายนอก หรือว่าปัจจันตชนบท ส่วนภายในหรือว่าตอนกลางเมืองเนี่ยก็จะเรียกว่ามัชฌิมชนบทนะครับ ชมพูทวีปนั้นแบ่งออกเป็นแคว้นได้สิบหกแคว้นนะครับตามอุโปสถสูตรนะครับในพระสูตรนะครับติกนิบาตอังคุตตรนิกายนะครับแบ่งแคว้นใหญ่ๆออกเป็นสิบหกแคว้นนะครับ มี อังคะมคทะ กาสี โกสละวัชชีมัลละเจตีวังสะ กุลุปัญจาละ มัชฌะ สุละเสนะอัสกะอวันตีคันธาละกัมโพชะนะครับแล้วก็ยังมีปรากฏอยู่ในพระสูตรอื่นอีกห้าแคว้น ได้แก่สกกะโกริยะ ภัคคะวิเทหะและก็อังคุตราปะนะครับ แคว้นเหล่านี้นะครับบางแคว้นเนี่ยปกครองโดยกษัตริย์ที่มีอำนาจสิทธิ์ขาดบางแคว้นก็ปกครองโดยสามัคคีธรรม ในแผนที่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คนในชมพูทวีปยุคนั้นเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็นสี่พวก ซึ่งพวกเนี่ย ก็คือวรรณะ นะเรียกว่าวรรณะนั่นเอง มีสี่พวกอะไรบ้างครับหนึ่งวรรณะกษัตริย์ สองวรรณพราหมณ์สามวรรณแพทย์และสี่วรรณศูทรครับ กษัตริย์นั้นมีหน้าที่คือนักรบ ทำหน้าที่ป้องกันราชอาณาจักร รวมถึงเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นนักปกครองเมืองต่างๆวรรณะที่สองวรรณพราหมณ์ก็จะเป็นเรื่องของการกล่าวมนต์ไล่มนต์ให้คำปรึกษาแก่พระเจ้าแผ่นดิน ส่วนพวกนักบวชก็ทำหน้าที่สอนศาสนา วรรณะที่สามวรรณแพทย์ พวกนี้ก็จะเป็นพ่อค้าข้าบดีเป็นเศรษฐีเป็นเกษตรกร วรรณะที่สี่จะเป็นวรรณศูทรก็คือชนชั้นแรงงานหรือว่ากรรมกรลูกจ้างนั่นเอง ประชาชนอินเดียหรือชมพูทวีปเนี่ยมีการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจนแล้วก็มีความเคร่งครัดในเรื่องของชนชั้นมาก ในแต่ละวรรณะเนี่ยเขาจะไม่แต่งงานข้ามวรรณะกัน แต่ถ้าเกิดมีการแต่งงานข้ามวรรณะกันขึ้นมาเมื่อไหร่ครอบครัวนั้นจะถูกคนที่อยู่ในวรรณะนั้นๆเนี่ย ไม่ยอมรับ ปฏิเสธแล้วก็จะกลายเป็นอีกชนชั้นหนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะมีศักดิ์ที่ต่ำกว่าวรรณะอื่นๆก็คือวรรณะจันทาน ถือว่าเป็นวรรณะที่ได้รับการดูถูกเหยียดหยามมากนะครับ เพราะฉะนั้นใน ชมพูทวีปเนี่ยในเรื่องของวรรณะเนี่ยนะครับ เขาจะไม่มีการข้ามวรรณะกันในการสมสู่กันเพราะว่าเมื่อข้ามวรรณะแล้วเนี่ยก็จะได้ วรรณะหนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่าจันทานซึ่งเป็นวรรณะต่ำ นะไม่มีใคร รักมีแต่คนดูถูกเหยียดหยาม นะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังมีเคร่งครัด นะในเรื่องของวรรณะเช่นกันนะครับ ต่อมาครับความเห็นของคนในยุคนั้นครับ คนชมพูทวีปเนี่ยแบ่งออกเป็นสองพวกนะครับ ก็คือพวกที่ คิดเรื่องการเกิดการตายนะครับ แล้วก็คิดเกี่ยวกับสุขและก็ทุกข์ ในเกี่ยวกับความเกิดความตายเนี่ยบางพวกเชื่อว่าตายแล้วเกิดใหม่ บางพวกเชื่อว่าตายแล้วสูญ ในส่วนของ แนวความคิดเกี่ยวกับความสุขความทุกข์เนี่ยบางพวกเชื่อว่าสัตว์จะสุขหรือทุกข์ได้เอง นะไม่ต้องมีเหตุปัจจัย นะจะสุขก็ได้เองจะทุกข์ก็ได้เอง บางพวกเห็นว่าสุขทุกข์เนี่ยมีเหตุปัจจัย อันนี้คือความเห็นหรือว่าความเชื่อของคนในยุคนั้น ทีนี้วิธีปฏิบัติเกี่ยวกับความคิด ในเรื่องของความเกิดความตายแล้วก็สุขทุกข์เนี่ย พวกที่ถือว่าการตายแล้วเกิดอีก ก็เข้าใจว่าประพฤติอย่างไรก็ไปประเกิดในสวรรค์และสุคติก็จะประพฤติอย่างนั้น นะครับอยากเกิดในสวรรค์ก็ทำดี นะก็จะได้ไปเกิดในสุคติในสวรรค์นั่นเอง พวกที่ถือว่าตายแล้วศูนย์ก็ประพฤติมุ่งแต่เอาตัวรอด นะไม่กลัว จะไปเกิดในนรกหรือว่าในทุคติ พวกที่ถือว่าจะได้สุขหรือทุกข์ได้เองโดยไม่มีเหตุปัจจัยพวกนี้ก็จะไม่มีการขวนขวาย ก็อยู่แบบเสี่ยงสุขเสี่ยงทุกข์ไปวันๆนะครับพวกที่ถือว่าสุขทุกข์เนี่ยมีมาเพราะเหตุปัจจัยภายนอกพวกนี้ก็จะอาศัยการบวงสรวงเทวดาขอให้ขอความช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับ ส่วนพวกที่ถือว่าสุขทุกข์เนี่ยมีมาเพราะเหตุปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในในที่นี้ก็คือกรรม นะครับกรรมคือการกระทำเห็นว่ากรรมใดเป็นเหตุแห่งทุกข์ก็จะไม่ทำกรรมนั้นนะครับเห็นว่ากรรมใดนะเป็นเหตุให้สุขก็จะทำกรรมนั้นนี่ก็คือวิธีปฏิบัติ เกี่ยวกับความเกิดความตายและก็สุขทุกข์ของคนในยุคนั้นนะครับ ใน ปริเฉทที่หนึ่งนะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับคอยพบกับคลิปต่อไปนะครับในเรื่องต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ